สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องคนขับรถครับเจ้านาย วันนี้เราก็มาอยู่กันที่สนามไทยคันทรี่นะครับ ไทยคันทรี่ ผมก็มาที่นี่เป็น น่าจะครั้งที่สองเองมั้งปกติไม่ได้มา ก็มาง่ายครับ <coughs> มาจากกรุงเทพก็ขึ้นบูรพาวิถีแล้วก็ลง บางพีน้อยเลยครับ ลงบางพีน้อย ขับต่อมาสักสองกิโลมั้งครับ แล้วก็ เลี้ยวซ้าย เข้าได้เลยครับ เลี้ยวซ้ายปุ๊บ แล้วก็ มองวัดครับวัดอยู่ซ้ายมือ วัดอะไรก็ไม่รู้ครับไม่ได้ค่อยได้ อ่านนะ พอเจอวัดปุ๊บ ก็ซ้ายมือเลยครับวัดจะติดกับทางเข้า สนามไทยคันทรี่เลยนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่เคยมาแล้วก็ ช่วยคอมเมนต์ชี้แนะเพิ่มเติมด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยมาก็มาตามนี้ได้นะครับ ขึ้นบูรพาวิถี ลงบางพีน้อย แล้วประมาณสองกิโล เลี้ยวซ้ายครับ คิดว่าไม่ไม่ยากครับไม่ยาก เอ๊ะผมไม่รู้ย้อนสอนหรือเปล่า น่าจะย้อนมั้งเนี่ย <coughs> ก็ชมบรรยากาศครับลานจอดลานจอดรถ วันนี้ก็เจ้านายก็พาลูกค้ามาสองคนนะครับ ไม่ได้แจ้งผมว่าจะนั่ง <coughs> เบาะข้างนี้นะครับเบาะข้างๆไม่ได้แจ้งผม ผมก็ลืมเก็บของออกคือไม่ลืมหรอกครับไม่ไม่ได้เก็บของออกเพราะว่าเขาไม่ได้บอก ทำไปทำมาจะนั่งซะงั้น ผมก็เลยต้องรีบเก็บของออกครับ ก็อย่างนี้แหละครับ บางทีก็ไม่ได้แจ้งเราอะไรเงี้ยครับ ก็ไม่เป็นไรครับมีของอยู่มีขวดน้ำมีอะไรนิดหน่อยครับ เป็นของใช้ส่วนตัวนิดหน่อย แต่ก็ โอเคเก็บแล้วครับไม่ไม่มีปัญหาเลย สบายสบายครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆนะครับช่องคนขับรถครับเจ้านาย วันนี้ก็นำเสนอลานจอดรถของ สนามไทยคันทรี่นะครับ นะครับ ลานจอดรถก็จะประมาณนี้นะครับ ก็บรรยากาศดีครับ มีเสียงเพลงมาจากวัด วัดน่าจะมีงานด้วยครับ นู่นครับไกลๆนู่นจะเป็นคลับเฮาส์ครับ เห็นหลังคาแหลมๆมา โอเคครับ ยังไงก็ <coughs> อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ช่องคนขับรถครับเจ้านาย วันนี้นำเสนอ ลานจอดรถของ <laughs> สยาม เอ้ย ไม่ใช่ครับ สนามกอล์ฟไทยคันทรี่ครับ ไม่ใช่สยามนะครับ สยามอยู่พัทยา นี่เป็นสนามไทยคันทรี่นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ